หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า การพัฒนาผลงานนำเสนอด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ กรณีศึกษา ตัวอย่างการนำเสนองานด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มรักแผ่นดิน ประกอบด้วยสมาชิกได้แก่น้ำริน วายุ และอัคนี ร่วมกันพัฒนาโครงงานโปรแกรมประยุกต์ ประเภทเกม คือ โครงงานเกมรักเธอประเทศไทย ที่ผ่านเข้ารอบการประกวด โดยโครงงานเกมดังกล่าว มีเนื้อหาที่ประกอบไปด้วยภูมิประเทศ อากาศ และสิ่งแวดล้อม ประวัติศาสตร์ไทย พระมหากษัตริย์ การแบ่งเขตการปกครอง เศรษฐกิจไทย ประชากร ศิลปวัฒนธรรมไทย กลุ่มรักแผ่นดินต้องการนำเสนอดังกล่าว ให้กรรมการผู้ตัดสิน และผู้เข้าประกวดทุกคนเข้าใจและโน้มน้าว เชื่อมั่นในโครงงาน ว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยในการนำเสนองาน สามารถทำให้การทำงานเกิดความรวดเร็ว สะดวก ทั้งยังทำให้เกิดความน่าสนใจ โดยซอฟต์แวร์ที่นำมาใช้นั้นมีความหลากหลาย และมีให้เลือกมากมายตามความเหมาะสมของงานแต่ละชิ้น การเลือกซอฟต์แวร์มาใช้จึงต้องคำนึงถึงลักษณะของงาน เพื่อให้เกิดความเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการนำอุปกรณ์ดิจิทัลมาช่วยในการนำเสนอ